สวัสดีครับ ผมจักร์ ณัฐพลครับ คลิปนี้เป็นคลิป Review นะครับ เราอยู่กับ G and L Guitar ครับ เรามาฟังประวัติ G and L Guitar กันคร่าวๆนะครับ G เนี่ยครับย่อมาจาก George Fullerton นะครับ ส่วน L เนี่ยครับเป็นอะไรที่พีคมากๆนะครับ L ก็คือย่อมาจากคุณ Leo Fender ครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท G and L Guitar นะครับ ถ้าพูดถึงคุณ Leo Fender เนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทอย่างมากในวงการดนตรีนะครับ โดยเฉพาะวงการกีตาร์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ออกแบบกีตาร์ตัวตันตัวแรกของโลกนะครับ นั่นก็คือทรง Telecaster นะครับ แล้วก็ยังมีทรงยอดฮิตอย่างทรง Stratocaster อีกนะครับ ซึ่งทั้งสองทรงนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ถือว่าเป็นกีตาร์ในตำนานไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีคุณ Leo Fender เนี่ยเราอาจจะไม่มีกีตาร์เท่ๆทั้งสองทรงนี้เล่นก็เป็นไปได้นะครับ หลังจากที่คุณ Leo Fender เนี่ยได้ก่อตั้งบริษัท Fender ขึ้นมานะครับเขาก็ได้ขายหุ้นออกไปนะครับ แล้วเขาก็ไปสร้างแบรนด์กีตาร์ขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Music Man นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักแบรนด์นี้นะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็มีไอคอนอย่าง จอห์นเพทูชีนะครับ เป็นมือกีตาร์ของวง Dream Theater นะ คนนี้ก็ดังมากๆนะครับ คิดว่าไม่มีใครที่จะไม่น่ารู้จักนะครับ แล้วต่อมาอีกนะครับ เขาก็ได้มาร่วมมือกับเพื่อนของเขานะครับ สร้าง G and L ขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ Fender Music Man หรือว่า G and L เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นบริษัทกีตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะครับ ก็นับว่าเป็นบุคคลในตำนานจริงๆนะครับสำหรับคุณ Leo Fender นะครับ และในช่วงยุคของ G and L เนี่ยก็เป็นยุคที่คุณ Leo Fender เองนี่ก็ได้สั่งสมประสบการณ์ได้ตกผลึกอะไรมากมายนะครับ ก็ได้ออกแบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดูทันสมัยขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาในบางเรื่องที่เขาอยากจะแก้นะครับ อย่างเช่น พวกเรื่อง Pick Up นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องแบบถ้าเป็นพวกกีตาร์ทรง Strat ที่จะเป็นหย่องที่จะเป็นระบบคันโยกเนี่ยยุคที่เป็น G and L แล้วเนี่ยพวกระบบคันโยกก็จะมีความเสถียรขึ้นนะครับ ก็จะลดอาการเพี้ยนได้น้อยลงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถของคุณ Leo Fender มาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงกีตาร์ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น G and L นะครับ ใช้ชื่อรุ่นว่า ASAT Classic นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะมันก็จะเป็นในทรงของ Telecaster นะครับ ทางฝั่งด้าน body เนี่ยก็จะเป็นไม้ Swamp Ash นะครับ ตัวนี้ก็ลายสวยดีนะครับ ชัดเจนมากลายแบบขึ้นเป็นเส้นๆเลยนะครับ ส่วนสีเนี่ยสีนี้เขาก็เรียกว่า Tabasco Sunburst นะครับ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ส่วนด้าน bridge นะครับเขาก็เขียนไว้ว่าเป็น bridge แบบ Tradition Box Steel Bridge นะครับ และ Saddle เนี่ยก็จะเป็น Saddle แยกออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเวลาเป็น Tele เนี่ยถ้าเป็นแบบพวก Tele ดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็น saddle ที่ เหมือนแบบขึ้นมา หนึ่ง อัน แล้วก็ใช้ร่วมกันสอง สองสายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะแยกแบบ saddle เป็นของใครของมันอิสระเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของความเสถียรได้นะครับ แล้วก็พวกเรื่อง touching ที่มันสูงหรือต่ำเนี่ยเราก็สามารถแบบว่าเจาะจงทีละตัวปรับตั้งได้เลยนะครับส่วนด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเป็น standard ของกีตาร์ทรงนี้นะครับก็คือเป็นสวิตช์สามทางนะครับสามารถปรับได้ก็คือ pick up ตัว neck pick up ตัว bridge แล้วก็ตัวผสมนะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนครับ ส่วนทางด้านปิกอัพเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับเป็นปิกอัพที่คุณ Leo Fender เนี่ยได้ออกแบบไว้นะครับก็คือปิกอัพแบบ เอ็ม เอฟ ดี นะครับตรงนี้นะความพิเศษของมันก็คือถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูที่หมุดเนี่ยครับมันจะเหมือนเป็นรูๆซึ่งตรงนี้ก็เป็น signature ของ G and L มากๆนะครับปิกอัพตัวนี้นะครับมันจะสามารถปรับหมุดรับเสียงได้อิสระก็คือทีละตัวเลยนะครับที่ทำไมเราต้องปรับก็คือบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของความดังเบาในระหว่างสายเกิด balance มันไม่ได้อย่างที่เราชอบนะครับเราก็สามารถปรับขึ้นแยกได้อิสระเลยนะครับว่าเราจะเอาให้มันขึ้นลงตรงตัวไหนนะครับก็จะแตกต่างกับปิกอัพแบบ single coil แบบปกตินะครับที่หมุดรับเสียงเนี่ยมันจะแยกปรับไม่ได้นะครับอันนี้ก็อิสระเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทางคุณ Leo Fender ได้ทิ้งไว้ให้เรานะครับต่อไปนะครับมาดูสเปคด้านคอกันบ้างนะครับ ตรงคอเนี่ยครับก็จะใช้ไม้ Hard Rock Maple นะครับก็ลายค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของด้าน fingerboard ด้านหน้าเนี่ยนะครับคือเขาจะไม่ได้ใช้เมเปิลชิ้นเดียวนะครับ ด้านหน้าเขาก็จะปะด้วยไม้เมเปิลไปอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของดีไซน์การออกแบบ แล้วก็การที่อยากได้เสียงในแบบที่เขาต้องการนะครับ ส่วน fret ก็เป็น fret นิกเกิลนะครับสำหรับสเปคกีตาร์ G and L ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆนะครับมันมีคำหนึ่งนะครับที่ผมได้เอาขึ้นหัววิดีโอไว้นะครับว่า G and L เป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าคำนี้อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ เป็นคำที่คุณ Leo Fender เนี่ยเขาได้พูดไว้นะครับ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ ก็นับว่าเป็นกีตาร์ที่ตกผลึกมาจากการทดลองการผลิตกีตาร์การออกแบบมาหลาย ๆ ปีของเขานะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเหมือนกันนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณ Leo Fender ก็ไม่อยากให้พลาดกับกีตาร์ที่เขาออกแบบนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราพูดกันเยอะแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทดสอบฟังเสียงกันนะครับ ถ้ากีตาร์ทรงนี้มันก็จะไม่พ้นในสไตล์ของ country นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันเล่นได้กว้างนะ ไม่ได้เล่นได้เฉพาะ country แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามแบบ country ให้เยอะที่สุดนะ และส่วนตัวก็เล่นไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ เรามาเริ่มกันที่ปิกอัพตัว neck นะครับ Character ของปิกอัพตัว neck นะครับก็จะให้เสียงที่พุ่งๆออกแนวใสๆนะครับก็จะเป็นเสียงแบบสไตล์ทรงนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นไม้ Swamp Ash ด้วยก็จะได้เสียงใสๆเลยอันนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูปิกอัพผสมนะครับนี่เดี๋ยวเราลองมาแบบ feel แบบเล่นแบบ country country หน่อย ก็โหแบบ country ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันก็จะแบบมีความทแวงทแวงกลมๆดีนะครับ ก็เอามาเล่นแบบ picking style country ก็เพราะดีนะครับ ถ้าปิกอัพนี้ผมคิดว่าเอามาเล่นแบบพวกมิวอย่างเงี้ยก็เท่นะ หรือว่าเราจะแบบตีคอร์ดไปเลย ต่อไปนะครับมาเป็นปิกอัพตัวสุดท้ายนะครับคือปิกอัพตัว bridge นะครับตัวนี้ก็น่าจะแบบชัดเจนแล้วก็จัดเจนมากๆในสไตล์คันทรีนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ โอ้ยยากครับคันทรีนี่ยากมากก็พยายามจะเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงแล้วจะได้แบบเค้นแบบประสิทธิภาพมันออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็ถือว่า เสียงแบบจิกโกจิกโกดีนะครับ ทีนี้เวลาเราเล่นกีตาร์ทรงเนี้ยบางคนก็อาจจะเจอปัญหาว่าเสียงมันแหลมไปนะครับ เราก็จะปิดโทนได้นะเดี๋ยวผมลองแบบ test โทนให้ฟังดูนะครับเราลองฟังเสียงเปิดโทนเต็มๆนะครับ แล้วก็ลดมาครึ่งหนึ่ง ครับมันก็จะแบบ ช่วยแบบเรื่องของแบบที่มันแหลมออกได้นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราแล้วก็ดนตรีในแต่ละประเภทนะครับ หรือว่าถ้าผมปิดไปเลยลองฟังดู อ่าถ้าอันนี้มันอาจจะเยอะไปเราก็เปิดมาสักครึ่งนึงก็ได้ครับ ถ้าอยากเอาไว้เล่นป๊อป หรือบางคนอยากแบบแหลมๆทแวงทแวงแทงโผล่ออกมาจากวงแบบคันทรีจ๋าเลยก็ ส่วนเวลาที่เราปรับโทนนะครับ เวลามันทุ้มลงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความดังมันจะเบาลงโดยธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นแบบรวมกันทั้งสามปิกอัพนะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ riff เดิมนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างใน character ของแต่ละปิกอัพนะครับ ลองฟังกันดูครับ ปิกอัพตัว neck ครับ ตัวผสมครับ ตัวบิดครับ เสียงก็จะแบบชัดเจนเลยนะครับ ว่าแบบแต่ละปิกอัพเนี่ยมันมีสไตล์ของมันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียง clean เนี่ยนี่ผมก็พยายามจะเล่นออกแบบแนวคันทรีหน่อยนึงนะ ทีนี้เนี่ย Tele เนี่ยมันไม่ได้เล่นแค่แนวคันทรีได้นะครับ ถ้าเราลองสังเกตวงร็อกหลาย ๆ วงเนี่ย ใช้ Tele นะครับ เนื่องจากแบบ body เป็น swamp ass ด้วยแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเป็นสรีระของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอื้อกับการเล่นเสียงแตกมากนะครับ อย่างพี่ยอด Body Slam มีช่วงหนึ่งก็ใช้ทรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังภาคเสียงแตกกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเสียงแตกแบบ overdrive เบา ๆ gain ไม่ค่อยเยอะนะครับ สังเกตดูมันจะแบบจิ๊กโก๋นะครับ แล้วก็จะมีความแบบพุ่งๆ มันจะมีเสียงแบบเหมือนเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เวลาที่กีตาร์ทรงนี้มันโดนเสียงแตกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเร่งเกณฑ์กันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสักเที่ยงแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวเราแรงขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณสัก บ่ายสามแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าแรงสะใจมากนะครับ ถึงจะเป็นทรงนี้นะ ตัวนี้โดยรวมผมก็ว่าเล่นได้ค่อนข้างกว้างนะครับ จะแบบเล่นคันทรีไปเลยสำหรับคนที่ชอบแนวคันทรีก็เล่นได้สบายๆนะครับ จะเล่นป๊อปก็เล่นได้ หรือจะเอามาเล่นร็อกก็เล่นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ดูเนี่ย ถ้าอยากลองอยากสัมผัสกับเสียงนะครับ ไปทดสอบไปทดลองได้นะครับ ที่ร้าน MusicCollection นะครับ ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณร้าน MusicCollection ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับเรื่องราวของคุณ Leo Fender เนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับประวัติเกี่ยวกับการสร้างกีตาร์ G&L นะครับ แล้วถ้าคลิปนี้มันมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไป หรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วอยากจะแต่งเติมอยากจะเสริมอะไรนะครับ ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ ถือว่าเรามาเป็นแบบ community ให้ทุกๆคนได้แบบทราบข้อมูลได้ทราบประวัติของคุณ Leo Fender กันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ